สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยว spoil ของมังงะวันพีซในตอนที่ 1136 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเราไม่ได้ทำ spoil สั้นไปเนาะเราก็ขอรวบเลยทีเดียวก็แล้วกันนะครับสำหรับในตอนนี้ ซึ่งถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าลุ้นน่าสนุกก็ไม่ต้องเสียเวลากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เปิดมาที่หน้าปกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าโฮเดมนะครับมันจะนำตัวของยามาโตะแล้วก็ทามะเนี่ยแล้วรวมสปีดไปที่ฐานทัพลับของมันด้วยนะครับ เราเห็นยามาโตะเนี่ยบังคับให้เขาเนี่ยนำทางไปในขณะที่ทามะเนี่ยก็ขี่หลังสปีดอยู่นั่นเอง หลังคาของฐานลับนี้นะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับฮูฮูเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็บทเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นมาหลังจากจบตอนที่แล้วนะครับ ในขณะที่ลูฟี่เนี่ยกำลังเพลิดเพลินกับการกินเนื้อของกวางมูสนะครับ ตัวของเยานะครับเขาก็ได้อธิบายว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้จะขึ้นมาถึงโลกของดวงอาทิตย์เนี่ยแบบนี้หรอกนะ เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าโลกใต้ดินหรือว่ายมโลกเนี่ยคือเอลบาฟที่แท้จริง พวกเขาเนี่ยจึงหนีไปเพราะด้วยความกลัวนั่นเอง เราจะเห็นว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังสนุกสนานกับงานปาร์ตี้นี้เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีโรบินแล้วก็ชอปเปอร์รวมถึงแฟรงกี้ที่มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับ และคนยักษ์หลายคนเนี่ยก็สนใจในตัวของจินเบย์แล้วก็บุ๊กเนื่องจากพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยได้พบเห็นเผ่าพันธุ์อื่นๆสักเท่าไหร่ อุซอปเองเนี่ยเล่าเรื่องการประจนภัยให้กับเหล่าคนยักษ์ได้ฟังนะครับ เช่นตอนที่เขาเนี่ยเอาชนะออสได้นั่นเอง เมื่อพูดถึงออสแล้วเนี่ยคนยักษ์คนนึงเนี่ยก็บอกว่าออสเนี่ยเป็นนักรบในตำนานของเผ่าคนยักษ์เลยนะโรสเนี่ยถูกบังคับให้ขอโทษทุกคนโดยเกลอนั่นเองนะครับเขาเนี่ยก็แอบชอบที่เกลอเนี่ยบังคับเขาด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นโซโล่นะครับเขาได้บอกว่าถ้าอุซอปไม่ห้ามเขาไว้นะ หัวของโรสเนี่ยได้หลุดออกจากบ่าไปแล้วนะครับโรสเนี่ยบอกว่าความฝันของยักษ์ทุกคนเนี่ยคือการได้เป็นเทพดวงอาทิตย์นิกะ และปกป้องโลกใบนี้นั่นเอง จากที่โรสเขาได้พูดมาเนาะเมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยยักษ์หลาย ๆ คนเนี่ยก็เริ่มต่อสู้กันนะครับเนื่องจากหลายคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรียกว่าเทพพระอาทิตย์นิกะนะครับบางคนเนี่ยก็เชื่อว่าเทพองค์นี้เนี่ยเป็นเทพแห่งการปลดปล่อยนะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็เชื่อว่าเขาเป็นเทพแห่งการทำลายล้าง และแม้แต่ยักษ์บางคนเองเนี่ยก็ยังคงเชื่อว่าเทพผู้นี้เนี่ยเป็นเทพแห่งการหัวเราะก็มีความเชื่อแบบว่าต่างคนต่างความเชื่อและตัวของยาวเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าตำนานเทพในเอลบาฟที่เรียกว่าฮัลเล่นะครับซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะอ่านว่าฮาเล่ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยซึ่งมันเป็นการเขียนภาษาโบราณที่ไม่มีใครแปลได้นะจากที่คนปล่อย spoil เนี่ยเขาได้บอกออกมานะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆดังนั้นเนี่ยจึงมีการตีความมากมายเลยนะครับตามตำนานแล้วเนี่ยโลกถูกทำลายไปแล้ว2ครั้งอันนี้คือต่อจากที่ยาวเนี่ยเขาได้เล่าต่อเลยนะในขณะที่ยาวพูดนะครับเราก็จะได้เห็นภาพโบราณหรือว่าภาพในอดีตของเทพนิกะที่ปรากฏตัวขึ้นมาในเทพนิยายของเอลบาฟภาพเนี่ยมันจะคล้ายกับเงาของนิกะที่เราเห็นในตอนที่ฮูฮูเนี่ยมันได้พูดถึงแต่แค่มันมีรายละเอียดมากกว่าเทพดวงอาทิตย์นิกะเนี่ยจะมีผมเป็นสีขาวหยิกยาว แล้วก็จะมีเมฆสีขาวเนี่ยอ้อมล้อมอยู่ตรงคอนั่นเองก็จะเหมือนกับลูฟี่ตอนที่ใช้ร่างเกียร์5นั่นแหละเขาเนี่ยยังสวมผ้าเตี่ยวแล้วก็ถือดาบและโล่ ด้วยนะครับยาวเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อว่าเขาเป็นฮีโร่ที่คอยปกป้องโลกนี้จากซากปรักหักพังหรือผู้ทำลายล้างที่นำหายนะเนี่ยมาสู่โลกนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยคือเขาเนี่ยมักจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อตอนที่โลกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และนั่นเนี่ยคือเหตุผลที่ผู้มีอำนาจหลายๆคนเนี่ยกลัวการปรากฏตัวของนิกะลูฟี่เนี่ยพอได้ยินแบบนี้เขาก็เลยได้บอกว่างั้นเขาคือนิกะนะสิเขาคงจะเป็นคนที่บอนนี่พูดถึงใช่ไหมยาวเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าแต่เนื่องจากเขาเนี่ยคือเทพดวงอาทิตย์ผู้ที่แสวงหาความหวังเนี่ยต่างมองไปที่เขาโดยไม่มีข้อยกเว้นว่ากันว่านิกะเนี่ยเป็นตัวละครที่สวมชุดสีขาวบริสุทธิ์แล้วก็อ้อมล้อมไปด้วยเมฆสีขาวนั่นเองและจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังสนั่นอันนี้คือคำอธิบายของยาวนะครับผมลูฟี่เนี่ยเขาเลยบอกว่านั่นคงจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยกำลังพูดถึงเมื่อพวกเขาเนี่ยบอกว่าตัวของลูฟี่เนี่ยดูคล้ายกันมากกับเทพนิกะแต่ลูฟี่เนี่ยก็กำลังที่จะยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเทพคนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยยาวเนี่ยเขาเลยได้พูดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวของกษัตริย์ฮาราเนี่ยและโลกิเนี่ยอาจจะเป็นผลจากที่พวกเขาเนี่ยพยายามที่จะเป็นนิกะด้วยตัวของพวกเขาเองนะครับลูฟี่ก็เลยถามทุกคนว่าโลกิเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่าซึ่งคนยักษ์หลายคนเนี่ยตกใจนะและพวกเขาเนี่ยจึงอธิบายเรื่องตลกแล้วก็ความวุ่นวายที่โลกิเนี่ยก่อขึ้นในอดีตให้กับตัวลูฟี่ได้ฟังโดยที่ตัวของคนยักษ์เนี่ยเขาเริ่มพูดว่าโลกิเนี่ยก็คือเจ้าชายผู้ต้องสาปนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือกษัตริย์ฮาราวเนี่ยเขาได้รับคำทำนายก่อนที่โลกิจะเกิดอีกนะว่าจะถูกลูกชายฆ่านั่นเองนะครับไม่นานหลังจากที่โลกิเกิดเนี่ยเขาก็ได้ฆ่าม้านำโชคของราชวงศ์นะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนั้นเนี่ยตัวของหลินหลินหรือว่าบิ๊กมัมของเราเนี่ยก็ได้มีการฆ่าโยรุรุนั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนของตัวของยาวนั่นเองเนาะที่เป็นเขาน้ำตกนั่นแหละโยรุรุเนี่ยถือว่าเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานอีกหนึ่งคนภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยได้มาเยือนประเทศนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าแม้แต่ราชินีเนี่ยก็สิ้นพระชนม์1ปีหลังจากที่โลกิเกิดด้วยนะครับคืออันนี้เนี่ยกำลังเล่าเรื่องที่ว่าโลกิเป็นเด็กต้องสาปใช่ไหมและเขาเนี่ยทำให้ตัวของยมโลกหรือว่าชั้นล่างสุดของเอลบามเนี่ยกลายเป็นสนามเด็กเล่นเขาสังหารและฝึกสัตว์ร้ายนะครับด้วยพละกำลังอันมหาศาลของเขาจากนั้นเนี่ยเขาก็ปลดปล่อยพวกมันไปในหมู่บ้านในขณะที่เขาเนี่ยยังเป็นเด็กอายุเพียงแค่10ขวบเท่านั้นเองเขาเนี่ยก็ได้จุดไฟเผาสิ่งของและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องตลกของเขาเนี่ยทำให้ชีวิตของพวกคนยักษ์คนอื่นๆเนี่ยตกอยู่ในอันตรายมากกว่าที่จะนับนิ้วได้อีกเพราะว่ามันด้วยอำนาจที่โลกิมีนะครับบวกกับบุคลิกที่เลวร้ายของเขาเนี่ยยักษ์เนี่ยก็เลยบอกว่าลูฟี่คงจะนึกออกใช่ไหมว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเมื่อตัวของกษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยไม่อยู่แล้วนั่นเองนะครับตัวของยาวเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อว่าไอ้ดาบที่ปักหัวเขาอยู่ตอนนี้คือมันเป็นการพยายามที่จะหยุดโลกิไม่ให้ฆ่าพ่อของเขานั่นเองนะครับซึ่งเราก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าใครเป็นคนเอาดาบไปปักหัวยาวใช่ไหมจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าโลกิเนี่ยจะฆ่ากษัตริย์ฮาราวแล้วใช่ไหมเขาเนี่ยก็ออกทะเลไปก่อความวุ่นวายแต่ก็ได้ถูกแชงค์เนี่ยจับตัวได้เมื่อ6ปีก่อนแล้วก็ กลับมาที่เอลบาฟลูฟี่เนี่ยตื่นเต้นมากนะครับที่ได้ยินชื่อของแชงคูสในขณะที่พวกคนยักษ์เนี่ยพูดถึงโลกิโซโลเองเนี่ยก็เฝ้าดูพฤติกรรมของลูฟี่แล้วคิดว่าลูฟี่ทำตัวแปลกๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาจึงมาคุยกันเป็นการส่วนตัวที่ชานเมืองนะครับโซโลเขาได้รู้แล้วนะครับว่าลูฟี่มีจุดประสงค์อะไรโซโลเนี่ยเขาเลยบอกว่าฉันคิดว่านายเนี่ยทำตัวแปลกๆไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะมันเป็นอย่างนั้นนั่นเองแต่เราเนี่ยกำลังพูดถึงผู้ที่สังหารกษัตริย์ที่คนทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ชอบอยู่นะนายเนี่ยไม่ควรที่จะไปเชื่อฟังคำจากปากของมันเนี่ยแม้แต่คำเดียวเลยนะลูฟี่ก็เลยบอกว่าแต่เขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยรู้ว่าแชงอยู่ที่ไหนนะนายก็รู้นี่ว่าฉันเนี่ยอยากจะเจอแชงมากแค่ไหนโซโลเองเนี่ยก็เลยบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเอาเปรียบนายหรือว่าหลอกลวงนายได้นั่นเองซึ่งลูฟี่เนี่ยโกรธแล้วก็ได้ถามไปว่างั้นนายจะบอกว่าโลกินั้นเนี่ยไม่รู้หรอว่าแชงอยู่ที่ไหนถ้าเรื่องทั้งหมดที่โลกิพูดเป็นการหลอกลวงฉันแล้วก็มันเนี่ยจะโดนฉันอัดแน่ๆเลยนะซึ่งโซโลเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าฉันเนี่ยก็พูดตามสิ่งที่คนอื่นเขาพูดโลกิเนี่ยอาจจะโกหกก็ได้แต่มันจะพูดแบบนั้นเต็มปากก็ไม่ได้หรอกนะเว้นแต่ว่าฉันเนี่ยจะได้ไปเจอกับตัวของโลกิด้วยตัวเองในขณะที่2คนเนี่ยกำลังคุยกันนะครับระหว่างนั้นเนี่ยนามิเนี่ยก็จับสังเกต2คนนี้ได้นะครับคือ2คนนี้จะทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าวะซึ่งนามิก็เลยถามว่าเฮ้ยทำอะไรกันอยู่นะฉันสงสัยว่าพวกนายเนี่ยกำลังแอบทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมพวกนายคิดว่าพวกนายจะไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่มีฉันหรือยังไงโซโลก็เลยบอกว่าฟังนะลูฟี่พวกเราเนี่ยจะเอากุญแจโซ่มาให้แต่นายเนี่ยต้องอนุญาตให้พวกเราเนี่ยได้ไปเจอกับโลกิด้วยนะฉันจะได้รู้ว่ามันเนี่ยเป็นคนยังไงยังไงล่ะซึ่งหลังจากนั้นนะครับลูฟี่ก็เลยบอกเข้าใจแล้วขอบคุณนะแต่ทำไมไอ้บ้านี่เนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ซึ่งนั่นก็หมายตัวของโรสนั่นเองนะครับเพราะว่าต่อมาเนี่ยพวกเราจะได้เห็นว่าพวกลูฟี่โซโลนามิเนี่ยกำลังเดินทางไปด้วยเรือสายหมอกใช่ไหมหรือว่าชวานนั่นเองนะครับและโรสเนี่ยก็เป็นคนพายเรือให้โรสเนี่ยโดนนามิช็อตสายฟ้าใส่อีกแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยเขากำลังคุยกับนามิแล้วก็ซุดอยู่ซึ่งนามิเนี่ยได้บอกว่าเขาเนี่ยทำให้โรสเนี่ยกลายมาเป็นทาสรับใช้เขาเรียบร้อยแล้วซุดเนี่ยก็เลยออกมาแบบขิงหน่อยว่าจำไว้นะฉันเนี่ยเป็นทาสอันดับหนึ่งของนามิส่วนอันดับ2เนี่ยก็คือซันจิยังไงล่ะซึ่งโรสเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกียรติของเขาอย่างยิ่งเลยที่จะได้เป็นทาสนามินั่นเองนะครับก็เลยเรียกไปว่านามิทาโร่นั่นเองแล้วก็กำลังจะตีซี้นามิแหละนามิก็เลยบอกอย่าพยายามแบบว่ามาลดระยะห่างระหว่างพวกเราเลยซึ่งโรสเองก็บอกแน่นอนฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นอะไรทำนองนี้ใช่ไหมนามิเนี่ยตกลงที่จะพาลูฟี่โซโลไปเอากุญแจที่ปราสาทแต่ความตั้งใจจริงของนามิเนี่ยมันมีจุดประสงค์แอบแฝงตรงที่ว่าเขาไม่ได้สนใจพวกโซโลหรอกเขาจะไปเอาสมบัติที่ปราสาทต่างหากนะครับตัดมาที่โลกใต้ดินนะครับที่เราจะเห็นแชงที่สวมฮูดอยู่และก็รวมถึงผู้หญิงที่สวมฮูดด้วยมาถึงแล้วแล้วก็พบกับตัวของโลกิแล้วด้วยพวกเขาเนี่ยพยายามชักชวนโลกิให้เข้าร่วมภาคีอัศวินเทพนั่นเองนะครับโลกิหัวเราะแล้วก็ปฏิเสธไปโดยบอกว่าเขาไม่อยากจะเป็นพวกสวะแบบนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยโลกิก็ถามไปว่าเฮ้ยพวกแกสองคนเนี่ยพวกแกเนี่ยเป็นพวกเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่าแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรนะสองคนนั้นเนี่ยแชงที่สวมฮูดอยู่เนี่ยก็เลยได้ถามผู้หญิงที่สวมฮูดไปว่าพวกเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโลกิบ้างผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าคนที่เราส่งมาที่เอลบัฟทั้งหมดเนี่ยก็ ถูกอีกาตัวใหญ่โจมตีเล่นงานและก็หายตัวไปดังนั้นเนี่ยพวกเราจึงไม่ได้มีข้อมูลอะไรหรือว่าจุดอ่อนอะไรเกี่ยวกับโลกิเลยซึ่งผู้หญิงสวมฮูดคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถอดเสื้อคลุมออกและเราเนี่ยจะได้เห็นการออกแบบหรือว่าตัวเขาแบบเต็มตัวเลยและเธอเนี่ยชื่อว่ากุนโกะนั่นเองนะครับซึ่งมันจะแปลว่าเด็กทหารอะไรทำนองนี้เนาะตัวของเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคีอัศวินเทพนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้รู้ชื่อหรือว่ารูปแบบเต็มๆของแชงที่สวมฮูดอยู่ในตอนนี้นะครับกุนโกะเนี่ยเขาได้สวมหมวกที่มีแว่นตานะครับมันจะคล้ายกับหมวกของโคอาล่านั่นแหละแล้วก็จะมีเสื้อ blazer แขนยาวมากนะครับแล้วก็รองเท้าบูทเนาะเราจะเห็นตาขวาของเธอเนี่ยซึ่งด้านในตาขวาของเธอนั้นเนี่ยจะเป็นสีขาวแต่ด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตรงกันข้ามกับดวงตาข้างซ้ายของเธอเลยเธอเนี่ยมีผ้าพันแผลอยู่ตรงแขนนะครับและขาและเราเนี่ยจะได้เห็นพลังของกุนโกะด้วยนะครับว่าเธอเนี่ยแปลงเสื้อ blazer แขนยาวนั้นนะครับให้กลายเป็นผ้าพันแผลที่มีรูปร่างเป็นลูกศรนะครับที่สามารถควบคุมได้อย่างอิสระกุนโกะเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอาละเอาละฉันเนี่ยปล่อยให้แกเนี่ยพูดมาสักพักแล้วโลกิแต่สิ่งที่ฉันได้เห็นจากแกเนี่ยมันก็มีแต่การเสียมารยาทจากแกเท่านั้นบางทีเนี่ยฉันก็อยากจะฆ่าแกให้แบบให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยซึ่งตัวของแชงก็เลยบอกอย่ารีบร้อนกุนโกะขณะที่พวกเขากำลังคุยกันนะครับหมาป่ายักษ์เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังของพวกเขาแล้วก็พยายามทำร้ายเนาะโลกิเนี่ยก็ตะโกนสั่งไปด้วยว่าเฮ้ยหมาป่าแดกพวกมันซะซึ่งตัวของกุนโกะเนี่ยเขาเลยบอกว่าแกเข้ามาใกล้ฉันเกินไปแล้วนะไอหมาขี้เลื้อนซึ่งหลังจากนั้นนะครับกุนโกะเนี่ยก็ใช้ผ้าพันแผลของเขาเนี่ยพันรอบคอหมาป่าจากนั้นเนี่ยก็ห้อยหมาป่าไว้บนกลางอากาศในขณะที่โลกิเนี่ยกรีดร้องเรียกเพื่อนของเขาว่าหมาป่านั่นเองนะครับแทงที่สวมฮูดเนี่ยเขาก็เลยได้ยื่นข้อเสนอไปอีกหนึ่งอย่างก็คือแกจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าเพื่อที่จะแลกกับชีวิตของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ซึ่งในหน้าสุดท้ายนะครับบทของโลกิเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโลกิเนี่ยมองกุนโกะแล้วก็แชงที่สวมฮูดอย่างท้าทายในขณะที่หมาป่าเนี่ยก็ถูกบีบคอลอยอยู่ใช่ไหมโลกิก็เลยบอกมันเป็นอย่างนั้นเองเหรอนี่คือข้อตกลงที่แกอยากทำสินะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนั่นเนี่ยก็เป็นชะตากรรมที่น่าเศร้าของแกนะเพื่อนรักของฉันหมาป่าเอ๋ยขอให้แกเนี่ยไปสู่สุคติก็แล้วกันแน่นอนว่าจะต้องมีความโกรธและความเศร้าอยู่แล้วแต่นักรบอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่สูญเสียความสงบเยือกเย็นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตายนะเจ้าหมาป่าฉันเนี่ยจะกลืนความโกรธนี้ลงไปและจะทำลายโลกในส่วนแกเองแล้วก็จบไปในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าโลกิเนี่ยคือจะทำยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเข้าหน่วยภาคีอัศวินเทพจริงๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าท้าทาย2คนนี้น่าดูเลยสำหรับโลกิซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันนะครับว่า2คนนี้เนี่ยจะทำยังไงให้โลกิเนี่ยมาอยู่ฝั่งเขาได้หรือพวกลูฟี่เนี่ยจะมาถึงตัวโลกิก่อนก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในตอนต่อไปซึ่งวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้ถ้าพูดตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดไปยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับและถ้าตรงไหนอู้อี้หรือว่าฟังไม่รู้เรื่องไงเนี่ยบอกกันมาได้นะผมยังแน่นจมูกอยู่เลยนะครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ